Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง ห้าพัน บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks ศูนย์สอง เก้าสี่ห้า ห้าห้าศูนย์ศูนย์
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรวรรณพันสุภาค่ะ ครูโรงเรียนชุมชนบ้านบวกครกน้อยค่ะ วันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะคะ ที่ดิฉันได้นำนักเรียนนะคะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามได้มาเรียนที่โรงเรียนศิลปะการแสดง Super Model Networks ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาฟังว่าเด็กนักเรียนของเรานะคะ ได้เรียนรู้อะไรไปบ้าง เริ่มจากตัวละครแรกกันเลยค่ะ คุณแม่ค่ะ
ก็วันนี้ก็ได้เรียนเกี่ยวกับ อ่าตอนแรกก็เป็นเรื่องของความคิดความเชื่อแล้วก็อารมณ์ของมนุษย์นะคะ ต่อมาก็เป็นเกี่ยวกับการไล่เสียงค่ะ ต่อมาก็เป็นเกี่ยวกับการเกี่ยวกับอารมณ์ของมนุษย์อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็การออกเสียง acting แล้วก็การพูดยังไงค่ะ แล้วก็ความหยิ่งความเป็นไฮโซ ให้ผู้อื่นได้รู้ค่ะว่าตัวเองไฮโซยังไงค่ะ
มันโตยังไงค่ะ และตัวละครที่สองค่ะ ลิลลี่ค่ะ นี่ ลูกสาวค่ะ
วันนี้ก็ได้เรียนเกี่ยวกับเสียง
เป็นไงบ้างลูก
ได้กับความคิดแล้วก็อารมณ์นะคะ ที่เชื่อว่าเราจะเป็น พอถ้าเราเป็นตรงนั้นเราก็สามารถที่จะเข้าถึงบทได้ง่ายค่ะ ก็แล้วก็มีบทที่แบบเป็นเป็นลูกที่แม่ไม่ค่อยจะสนใจอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาเจอเพื่อนไม่ดี
มาเจอเพื่อนไม่ดีเนาะค่ะสำหรับตัวละครที่สามค่ะ นางร้ายของเรื่องค่ะเรียกชื่อเดียวกันค่ะ
ก็ที่ได้เรียนมาก็ได้ความรู้มากมายนะคะ อย่างเช่น ได้เรียนความเชื่อความคิดค่ะ ว่านางร้ายหรือว่าบทที่เราเล่นเป็นยังไง แล้วก็ได้เรียนเกี่ยวกับการไล่เสียงให้ถูกวิธีแล้วถูกต้องนะคะ เราก็ได้ความรู้เกี่ยวกับการวางตัวว่าบทของเราควรจะทำยังไง ทำสีหน้ายังไง ทำอารมณ์ยังไงค่ะ
สนุกไหมลูก
สนุกมากเลยค่ะ
<laughs> ค่ะ และตัวละครที่สี่ค่ะ บทบาทของครูค่ะ teacher ของเรื่องนี้เอง
สวัสดีค่ะ ก็วันแรกก็ได้เรียนเกี่ยวกับความคิด ความเชื่อมั่น อารมณ์ความรู้สึกค่ะ
ค่ะ
แล้วก็การไล่เสียงค่ะ
อืม
ทำให้รู้ว่าว่าการออกเสียงนี่ออกยังไงค่ะ
อื
และต่อมาก็ได้เรียนเกี่ยวกับ
ม
acting ค่ะ
ตีม
ที่ครูสอนค่ะที่ว่าบทละครตัวนี้ว่าต้องเล่นยังไงถึงจะสมบทบาทค่ะได้รู้ว่าการวางตัวเป็นครูต้องทำแบบไหนค่ะ
ตอนนี้รู้แล้วเนาะว่าบทบาทครูเป็นไงบ้าง
ค่ะ
<laughs> ค่ะเยี่ยมมาก สุดท้ายค่ะ พระเอกของเรื่องเองค่ะ หล่อที่สุดในเรื่องแล้วนะคะ มาแล้ว
วันแรกก็ได้เรียนรู้เรื่องความคิด ความเชื่อแล้วก็อารมณ์ความรู้สึกครับ พอต่อมาก็ได้เรียนเสียงครับ
อืม
เสร็จแล้วก็มาเรียนท่าทาง
อืม
acting อะไรนะครับ แล้วก็ได้เรียนรู้ว่า การที่ให้เพื่อนที่ไม่ดีพาเพื่อนที่ดีไปเสียมันไม่ดีครับ
อืมแล้วเป็นไงบ้างลูก
ครับ
สนุกไหมชอบไหมครับที่มาเรียนที่นี่
สนุกครับ ชอบครับ
ชอบเนาะ แล้วถ้ามีโอกาสจะบอกอะไรบ้างว่ามาเรียนที่นี่แล้วเป็นไงบ้างลูก
ที่ได้มาเรียนที่พวกเราได้มาเรียนที่นี่ครับ ก็สนุกครับ และได้เรียนรู้เกี่ยวกับ เสียงท่าทางอะไรพวกนี้ครับ
การแสดงเนาะ
การแสดง
การแสดง
ค่ะ อย่าลืมนะคะ ติดตามชมผลงานของพวกเราค่ะ จากโรงเรียนชุมชนบ้านบวกครกน้อยค่ะ ละครสั้นภาษาอังกฤษเรื่อง
Just say no to drugs.
ค่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่เมืองทองธานี และอย่าลืม อย่าลืมนะคะ มาร่วมเรียนการแสดงที่นี่ค่ะ Super Model Networks ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง ห้าพัน บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks ศูนย์สอง เก้าสี่ห้า ห้าห้าศูนย์ศูนย์